สวัสดีครับผม วันนี้มาจะเจอกันนะครับในวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภานะครับผม ในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่ นำพา โชคลาภให้ท่าน ได้ ชื่นชอบชื่นชมกันเพื่อเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับ จับดาวในอากาศ ให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวัน ให้ท่านได้ เป็นอาชีพเสริมนะครับผม ท่านใดที่สนใจอยากจะได้อาชีพเสริมก็ผมก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่ม ผมวางไว้คลิปนี้นะครับผมเข้าร่วมกลุ่มผมจะมีการวางตัวเลขแต่ละวันให้ท่านได้ ชื่นชอบแล้วก็เอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคมีหลายอาจารย์แต่ละท่านนะครับเนาะ ในด้านศาสตร์ต่างๆที่ค้นคิดตัวเลขออกมา จับตัวเลข ให้แปลเปลี่ยนเป็น ค่ากับข้าวแต่ละวันนะครับอ่านะครับผม ในศาสตร์ราหูพารวยก็วันนั้นวันศุกร์นะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับ ดวงดาวดวงแรกนะครับคือดาวพุธ ก็คือเลขสี่นะครับเหมือนเดิมครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับ ดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับ อีกดาวหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือเลขสองนะครับ ในสี่ดวงดาวดวงนี้นะครับจับ หรือจับตัวเดียวแล้วจัดการไปเลยก็ได้หรือจับสองตัวก็ไปอีกแนวหนึ่งหรือจะจับเป็นคู่ๆอย่างเช่นว่า นี่นะครับ อ่านะครับสี่เจ็ดห้าสองนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับสี่ห้าครับ เจ็ดสองครับ สี่สองครับ ห้าเจ็ดครับ แค่นี้ครับ ใส่เลยครับปึ้งปึ้งปึ้งเลยครับแล้วก็หาค่ากับข้าวไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายแค่ขอคิดอย่างเดียวว่าแค่ค่ากับข้าวแต่ละวันก็พอแล้ว เราไม่ต้องไปทุ่มถึงอยากจะอยากจะเสี่ยงโชคเพื่อจะฟื้น คืนให้เป็นรวยเหมือน รวยให้รวยมากๆจับเงินแสนเงินล้านอะไรอย่างนี้เอาแค่เราคิดแต่เพียงว่าเราได้ค่ากับข้าวแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว นะครับย้ำขอเรียนเชิญนะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่มกดเข้าไปได้นะครับผม อยากพิสูจน์ก็ลองกดเข้าไปดูครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมย้ำนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านที่ฟังอยู่ก็ช่วยฟังหรือชมอยู่ก็ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมและ อาจารย์อาจารย์แต่ละแต่ละท่านที่สถาบันตักศิลาของเรานะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม